สวัสดีค่ะ วันนี้นาคมาแนะนำพระเครื่อง ที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ ที่ปล่อยให้เช่าบูชา เป็นเหรียญ ของหลวงปู่ฮ้อ พุทธสโรนะคะ ก็คือวัดชุมแสง จังหวัดระยองนะคะ วัดชุมแสงจังหวัดระยองเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่ หลวงปู่ท่านจัดสร้างขึ้นมานะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดู คือเหรียญรุ่นนี้นะคะ ทั้งหมดจะมีอยู่3หน้านะคะ เหรียญรุ่นนี้ทั้งหมดจะมีอยู่3หน้า หน้าเงิน หน้ากากเงิน หน้ากากเงิน แล้วก็หน้ากากทอง แล้วก็ หน้าแบบ เป็นธรรมดานะคะ ใช่หน้าเขาจะเรียกอีกหน้านึงก็คือแบบ คือ เดี๋ยวนะคะ อันนี้หน้าทอง จะมีหน้าเงินหน้าทองหน้าแบบธรรมดา ธรรมดาก็คือจะเป็นสีออก เหมือนทองเหลืองเราอะค่ะ ใช่ ก็คือก็จะเป็นอีกหน้านั้น เดี๋ยวนะคะ คือหน้าจะแตกต่างกันนะคะ หน้าจะแตกต่างกัน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูเนาะ แต่ราคาเช่าบูชาไม่เหมือนกันนะคะ แต่ละหน้าราคาเช่าบูชาก็ต่างกันนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เหรียญกฐินปี60นะคะ เหรียญกฐินปี60เนี่ยค่ะ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะ นาคเอาแว่นขยายนะคะ ก็คือขยายเนาะ ก็คือ ไม่ได้อยากหยิบเหรียญขึ้นมานะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือ ด้านข้าง หรือรูปทรงนะคะ ก็จะเหมือนกันทั้ง3รุ่นนะคะ แต่แตกต่างตรงที่หน้านะคะ แตกต่างตรงที่หน้าก็คือตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แตกต่างกันที่หน้าก็คือตรงนี้นะคะ ก็คือหน้าจะไม่เหมือนกัน จะมีหน้าเงิน หน้ากากเงิน หน้ากากทอง แล้วก็หน้าแบบธรรมดา เนี่ยค่ะ อันนี้ รุ่น เหรียญกฐินนะคะเหรียญกฐินปี60นะคะเหรียญกฐินปี60นะคะเหรียญนี้ เดี๋ยวนาคจะให้ดูด้านหลังนะคะ เนี่ยค่ะด้านหลังนะคะ เห็นชัดนะคะเพราะว่านาค เอา แว่นขยายส่องให้ดูนะคะเนี่ยค่ะอันนี้คือด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเหรียญคือด้านหลังของเหรียญทั้งหมด3หน้าเนี่ยคือจะเหมือนกันนะคะทั้งหมด3หน้านี่คือจะเหมือนกัน แต่แตกต่างตรงที่ว่าด้านหน้านะคะแต่แตกต่างกันตรงที่ด้านหน้านะคะเดี๋ยวนะ เพราะว่าหน้านี่คือจะมีหน้ากากเงิน แล้วก็ หน้ากากทองแล้วก็หน้าแบบธรรมดา ใช่ด้านหลังนี่คือจะเหมือนกันทั้งหมดนะคะด้านหลังนี้จะเหมือนกันทั้งหมด ก็จะเขียนว่าหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะแล้วก็ ชื่อวัดนะคะก็คือ วัดชุมแสง แล้วก็จังหวัดระยองแล้วก็จะเป็นอักขระ เขียนขึ้นนะคะแล้วก็จะเป็น ล้อมรอบนะคะ แล้วก็จะมีบาร์โค้ดแต่ละรุ่น แต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะคะบาร์โค้ดเนาะเดี๋ยวนะคะ บาร์โค้ดก็เนี่ยค่ะบาร์โค้ดก็จะอยู่ตรงนี้นะคะเนี่ยก็จะบาร์โค้ดแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันแต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกันนะคะมันเหมือนรหัสนะคะใช่มันเหมือนรหัสเหรียญนั่นแหละแต่นาคเรียกว่าเป็นบาร์โค้ดนะคะ ก็คือแต่ละรุ่นแต่ละเหรียญก็คือไม่เหมือนกันนะคะเหรียญนี้ก็อาจจะเป็น อีกรหัสหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะใช่เขาก็จะตอกโค้ดไว้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็ช่วงด้านกลาง ก็จะเป็นยันขึ้นอย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะแล้วก็จะมีชื่อของหลวงปู่ฮ้อหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือจะเป็นด้านหลังทั้งหมดมีอยู่3หน้าแต่ด้านหลังเหมือนกันหมดทั้ง3หน้านะคะ แต่ด้านหน้าจะไม่เหมือนกันนะคะแต่ด้านหน้าจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ก็อีกหนึ่งรุ่นนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวนาคจะให้ ดูด้านหน้านะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเขียน เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ปีนะคะ ก็คือปีพ.ศ. 660เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อของหลวงปู่นะคะ หลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ เนี่ยค่ะ หลวงปู่ฮ้อพุทธสโร แล้วก็ด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็จะเป็น ลักษณะแบบ เนี่ยค่ะ เป็นแบบเหมือนวง เนี่ยค่ะ แล้วช่วงด้านกลางนี้ก็จะเป็น ของหลวงปู่นะคะ เนี่ยค่ะ คือจริงๆเหรียญนี้นะคะ คือสวยนะคะ ท่านใดที่ยังไม่มีเก็บไว้นะคะ ที่ยังไม่มีเช่าบูชานะคะ ที่ยังไม่มีแบบไปไว้บูชานะคะ ก็ถ้าจะเช่าบูชาก็ เดี๋ยวนาคนะคะ จะทิ้ง ลิงก์หรือเบอร์โทร ใต้คลิปให้นะคะ ท่านใดสนใจที่จะเช่าบูชานะคะ ราคานาคจะติด ไว้แล้วก็แจ้งไว้ใต้คลิปนะคะ แล้วก็พร้อมกับเบอร์โทรของนาคนะคะ นาคก็ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆที่ร้านนาคนะคะ ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะ ก็คือโชคดีมีความสุขกายสุขใจนะคะ ก็คลิปนี้นาคก็อาจจะ ทำคลิปแบบ ไม่หลายนาทีนะคะ ก็คือเป็นคลิปแบบ สั้นนะคะ เพื่อ มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ ปล่อยให้เช่าบูชานะคะ ก็คือ เป็นเหรียญของหลวงปู่ฮ้อพุทธสโรนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะเช่าบูชาก็เดี๋ยวโทร มาพูดคุยกับนาคได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็ ขอให้ทุกคนนะคะ ก็คือทุกท่านนะคะ ก็คือมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วคลิปนี้นาคก็ สวัสดีนะคะ